ายะปะริตังภูธมังคะลัง
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ จามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ นิปุ นปังอาหาจะปาปตาสมันตาอนุปริยโยเนโพเทตาจะโททิสาเอวังจราจะมาจุจาติวันตันติปานิโนคาติเยมามเนเวเสโสเทจันตารโปกุเสนเกติปริวาเจติสัพพเมวะพิมาตตินาคาคา ทีนังโคมินรธานังนปาติยานจาปิมันตโยเทนะสังฆเทตุงทะเนนวาตัสมาอิปันนิโตโบโสสัมปัสสังอัตมันตโนพุทเตธัมเมจะสังเกจะเทโรสัตตังนิเวสเยโยธัมมจาริกาเยนวาจายะอุตเทนะสาอิเทวนังปสังสันติเปจะสัพเพปโมทติยาสสัทธาตถาคเตอัจจราสุปฏิติตาสีลัญจยาสกลยานังอริยกันตังปสังสิตังสังเกปัสสะโทยาสัตติอุชุพุทธัญญทัสสนังอัตเลโทติตังอาหุอโมคันตัสสะชีวิตังตัสมาสัตตั จะสีลังจะปสาทังธรรมทัสสนังอนุโยเทจะเมตาวิสรังพุทธานาสาสนันติ
สุตาเอกา
สมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวันเนอนาถเปนติตัสสะอาราเมตัตระโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวหิภคันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตถโว จา
ทาวา
ภิกขเวตถาคตานังอนุวาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมาทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอภิสัมโพชติอภิสเมติอภิสัมโพธิตวาอภิสเมตวาอาเจกติเตเสติปัญญเปติปัญญเปติวิวรติวิปัจจติโหตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมาทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราตุขาติตังตถาคโตอภิสัมโพชติอภิสเมติอภิสัมโพธิตวาอภิสเมตวาอาเจกติเตเสติปัญญเปติปัญญเปติวิวรติวิปัจจติโอตานิกโรติสัพเพสังขาราตุขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุวาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมาทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมโพชติอภิสเมติอภิสัมโพธิตวาอภิสเมตวาอาเจกติเตเสติปัญญเปติปัญญเปติวิวรติวิปัจจติโอตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุ ติ
อตีตังนาว
วาธรรมายนาปฏิกังเขอนาคตังยตติตังปหินันตังอาปัตตังจะอนาคตังปัจจุบันนันจโยธัมมังกาตตาทวิปัสสติอสังหิรังอสังโกปังตังเวตามนุโกหเยอาเทวเทจมาตาปังโกจัญญามรณังสุเวนะหิโนสังครันเทนะมหาเสเนนะมาจุนาเอวังวิหาริมาตาปิงอโหราตมตันทิตังตังเวปัตเตกรันโตติสันโตอาจิกเตมุนี ติ
โสภะคะวาอะระหัง
สัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ
สมปิเต
มิตสาวุธันตังเกเมตรังอุทิตโกรัสเสนมาคันธานาวิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรธรรมปิโยจิตสาปราติงโครัมปนารวัตมาธรรมตากยาคังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงขชวรัง อติมาตปุตังกาวากิจาธรรมสเนวสุธาลุนันทังเมตตังมุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเกกะขะธรรมติหาตสุธาลุนันตังกาวันติโยชนะปะทังปุริมาลวันตังอิติปิสังขตมโนทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานคาตมุตรังอิวคามินิยาติกายตุตวัจนังชนะกายมาเทสันเตนะโสมวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกายังวิหายมติสัจจทวาทเกตุวาทาปิโรปิตมนังอติอันทโพธังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุทธคังวิปุตามหิติงปุเตนะเทระพุทธเกนะธรรมาปยันโตอิโทปเทสวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอคาหติติพุทธเกนะสุทธาทหาตังพระมังวิสุทธิชุติเมติปตาปิตานังญาณากเตนะวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอาตคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันติหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตวานิโมขังสุขังอธิกมายนโรสปัญโย
ตุสัพพมัง
คลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ ได้สวดพระพุทธมนต์ เป็นที่เสร็จแล้ว ลำดับต่อไป กล่าวขอกราบรัตนาท่านพระครูปริยัติยานุกูลเจ้าวาดวัดเรืองยศสุทธารามเจ้าคณะแขวงบางคอแหลมเขตสอง เจ้าสำนักเรียนวัดเรืองยศสุทธาราม ได้เข้าถวายเครื่องไทยธรรม แด่พระพรหมดิลกกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดสามพระยาวรวิหารประธานพระสงฆ์ในวันนี้ ลำดับต่อไป ขอเจริญพรคุณโยมที่มีรายนาม ดังต่อไปนี้จะได้เข้า ถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ที่สวดพระพุทธมนต์ ชั้นที่หนึ่งขอเจริญพรนายวัชรพงษ์ธนพงษ์เดชสกุลผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตบางคอแหลม นายวัลลภอ้นรัตน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตบางคอแหลมคุณพงษ์พิสุทธิ์จินตโสพล ประธานสภาวัฒนธรรมเขตยานนาวา นายธนาธรกาญจนากรหัวหน้าฝ่ายโยธานางสาวเดือนเต็มดีเทียนรักษาการหัวหน้าฝ่ายรายได้ นางสาว ณัฐรดา เชี่ยงชิน หัวหน้าฝ่ายรักษาความสะอาดนางจิรวดี ก้อนด้วงหัวหน้าฝ่ายสิ่งแวดล้อมนางสาวนวลชนกละเหตุหารหัวหน้าฝ่ายการคลังคุณสุดารัตน์ตั้งประจักษ์ภักดีคุณกมลศักดิ์อมรรัตนพิทักษ์ ผู้อำนวยการปัทมลักษณ์คุณอุ ไลเต็มพิทักษ์ ผู้อำนวยการบุญชูอาจารย์อัมพันธ์เลิศลักษณ์ คุณ กัญญลักษณ์ปิยางสุข คุณแม่ประนอมนินพัฒน์คุณกาญจนา พุทธอวยผลประธานสภาวัฒนธรรมเขตบางคอแหลม แล้วก็ผู้แทนคุณอภิญญาอักษรภูสิทธิพงศ์ที่บริจาคมา สองแสน บาท คุณรัชดาแซ่เฮงนะคุณโยมนิแทนคุณณัฐธิดาเจริญวสินทร์ดรธัญญานิยาบาภาคุณสุภาลิ้มศรีสุกุล คุณอรุณชูทองนะเจริญพรคุณโยมที่มีรายนามนะแต่มาภาพได้ประกาศนะเจริญพรโยมยุบลุกขึ้นมาโยมจับด้วยกันก็ได้นะโยมนะ แล้วก็ คุณสกุลตลาเชื่อมวิทย์นะคุณชาลิสาเลิศทองไทยนะโยมเข้ามาโอเคเป็นตัวแทนของดรนางสาวจิรรัตน์บุญสิทธิ์นะโยมมาจับด้วยกันได้โยม จับด้วยกันได้โยมขยับมาเลยด้านท้ายนะ อ่าที่มีรายชื่อรายนามนะที่อาตมาภาพเดี๋ยวคนขับรถพระรอสักครู่นะให้โยมเข้าประเคน อ่า
ยืนถวายเลยพี่
จ้าโยม จับด้วยกันก็ได้นะโยมมาจับด้วยกันก็ได้ด้านท้ายยังวะอ่าขยับขยับ อ่า หนึ่งชุดสองสามท่านก็ได้โยมนะ จับด้วยกันจ้าจับด้วยกันเลย จะเจริญพรโยมนะประเคนเสร็จแล้วกลับนั่งที่เดิมนะโยมนะ จะจะให้ พนักงานนะขับรถพระลูกศิษย์นะ เข้ามารับเครื่องไทยธรรม เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะได้ลากครูสายโยม วันนี้นะได้รับความเมตตา นะจากพระเดชพระคุณ นะพระพรหมดิลกนะกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดสามพระยาวรวิหาร นะจะเมตตานะทอดพระไตรบังสกุลจำนวนห้าไตร นะแล้วก็พระเดชพระคุณพระพรหมวชิโรดมเจ้าคณะภาคสิบเจ้าอาวาสวัดโมลีโลกยาราม ราชวรวิหารรองแม่กองบาลีสนามหลวงนะ ทอดพระไตรห้าไตรนะในส่วนที่เหลือก็ท่านพระครูปริยัตยานุกูล เจ้าวาดวัดเรืองยศสุทธารามเจ้าคณะแขวงบางคอแหลมเขตสองจะได้ทอดพระไตร อีกจำนวนหนึ่ง เจริญพรเจ้าหน้าที่ นำพระไตรมา ก็กราบอาราธนา พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระพรหมดิลก ก็พระเดชพระคุณพระพรหมวชิโรดม ก็ท่านเจ้าวาดท่านพระครู ปริยัตยานุกูล นิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิโรดมครับ ครับก็กราบอาราธนาพระสงฆ์ทางนั้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล
อนิจจาวัฏ
สังขาราอุปาทวยสัมมิโน
สัง
อุปาทิตวานิโรธันติเตสังอุปสมโมสุโข
ลำดับต่อไป ญาติโยมจะได้เตรียมตัวกรวดน้ำรับพรจากพระภิกษุสงฆ์เป็น
ยะถาวาลิวหาปุลาปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัสสิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังสปาจันโทปนะระโสยถา มณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิ
วัจจันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีขายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
ยานจะโข
ทากิจาทินนาสังฆามิสุปฏิทิตาติกรานังหิตายาสตานะโสอุปกาปฏิโสยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตาสโพชาจักตาอุลาลาภรัญจะภิกขุนมนุปทินังตุมเหหิปุญญังปสุตังอนาปคันติ
สยานุภา
เวนะรัตนาตยเตชะสาธุคโรคพยาเวราโสกาสาตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตชยสิทธิธนังลาภังโสติปัพยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุติจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
ครับเดี๋ยวนิมนต์พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ที่สวดพระพุทธมนต์นิมนต์ฉันภัตตาหารเพลด้านบนนี้นะครับบนศาลา เตรียมไว้ให้นะครับโต๊ะ โต๊ะละหกลูกครับแล้วก็